2017 ดาวน์ 19,000 ผ่อน 16,000 กับ Option เต็มลำจะเป็นยังไงไปดู กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ สีขาวเกียร์ธรรมดาปี 2017 เครื่อง 3,000 คันนี้ได้สเกิร์ตไปเลยรอบคัน กระจกงวงช้างเราก็ใส่มาให้นะคะ พร้อมกับครอบกระจกมองข้างครอบมือเปิดล้อแม็กขอบ 17 ไปเลย หลังคาสวยมากพร้อมกับแอร์ไมโครบัสค่ะ ไฟรอบข้างนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ ยังได้เบาะ3แถว9ที่นั่งหัวหมอนมิกกี้เมาส์มาด้วยนะคะ อันนี้คือนั่งกันได้ทั้งครอบครัวเลย ติดม่านแล้วฟิล์มกันร้อนมาให้แล้วด้วยนะคะ เวลาร้อนๆก็สามารถปิดแบบนี้ได้เลย คอนโซลแบบ VIP โชว์ power ทีวี 24 นิ้วนะคะ จะเป็นจอสไลด์ไฟฟ้าขนาดนี้กำลังดีเลย บันไดนะคะจะเป็นบันไดอะคริลิกเนาะ เครื่องเสียงตู้ซับขนาด 10 นิ้วนะคะ และยังมีพื้นที่ในการวางของอีกด้วย สามารถขนกระเป๋าได้หลายใบเลยค่ะ จอ Android นะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ สามารถสัมผัสได้ลื่นไหล จะดูหนังฟังเพลงก็สะดวกสบายมากๆ แล้วก็กล้องถอยหลังแบบนี้สามารถสลับดูได้เลย เป็นกล่องกลาง VIP นะคะ ที่สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ แล้วก็วางขวดวางแก้วได้เลยคันนี้นะคะ ราคา 799,000 บาท ดาวน์เริ่มต้น 19,000 บาทนะคะ และผ่อนเดือนละ 16,000 บาท 72 งวดหรือว่า 6 ปีนั่นเองค่ะ ย้ำนะคะว่าเครดิตดีสามารถดาวน์ 19,000 บาทได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย